สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวบ้านนาจะพามาเบิ่งดอกไม้เปลี่ยนสีเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ คือเริ่มเย็นแล้วจ้ะ ดอกไม้ก็เปลี่ยนสีเนาะ คลิปที่แล้วน่ะ สาวบ้านนาถ่ายให้เบิ่งเป็นสีขาวจ้ะ อันนี้มันก็จะเป็นดอกสีชมพูแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สวยๆ เนาะ ดอกไม้เริ่มเปลี่ยนสีจ้า นี่ ก็เริ่มเป็นสีชมพูเนาะจ้ะเนาะ สวยจ้ะนี่ จากสีขาวเป็นสีชมพูเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่หน่อยนะคะเนี่ย ดูค่ะ ดอกสวยๆ จ้ะ ดอกเป็นพุ่มดีเนาะ
นี่จ้า เรามาชมกุหลาบเนาะ กุหลาบก็สวยงามค่ะ มีหลากสีเนาะ สีแดง สีชมพูจ้ะ นี่เนาะ ดอกไม้เมืองหนาวเนาะ ถ้าหนาวมาเขาก็จะเปลี่ยนสีจ้ะ นี่กุหลาบก็กำลังสวยงามเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า สวยทุกดอกจ้ะ ดอกตูมดอกบานสวยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆ จ้ะ ก็สวยในรูปแบบของเขาเนาะจ้ะเนาะ แต่ละดอกเนาะ สาวบ้านนาก็จะพาชมเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะกุหลาบก็สวยสวยเนาะ ก็จะปลูกรวมกันจ้ะทั้งกุหลาบ นี้ดอกดาวเรืองเนาะจ้ะ เราก็จะปลูกใส่กระถางเนาะ ก็สวยงามดีจ้ะเหลืองอร่ามเนาะ นี่จ้ะ กุหลาบนี่ถือว่าสวยมากเลยจ้ะนี่ หลากสีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเลยจ้า
นี่จ้าพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีเนาะจ้ะเนาะ คลิปที่แล้วเป็นสีขาวเนาะ อันนี้ก็มาเริ่มเป็นสีชมพูจ้ะ นี่เนาะ สวยจ้า นี่เนาะ นี่เนาะค่ะ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า สาวบ้านนาก็เอาดอกไม้สวยๆมาฝากเนาะวันนี้เนาะ นี่จ้ะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้า